มาพี่น้องเอ้ยนะครับ
ลาบปลาดุก
พี่น้องเอ้ยกับ
ซุปหน่อไม้
มา มะเขืองามเลย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ มาพี่น้องเอ้ยนะครับ
ลาบปลาดุก
พี่น้องเอ้ยกับ
ซุปหน่อไม้
มาใส่ละซ้อน กินไป โอ้ ติดวัดมานี่เนาะ
บ่ต้องติดดอก
โอ้ ขี้หลายละ
อยากเบิ่งบ่ เอ้า นี่ซุปหน่อไม้ ยังขอเช็ดให้เบิ่ง
กินจ้ะ แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย นี่เป็นซุปหน่อไม้ ผัก ผักบัวละพา แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
อ้าว พยายามมา แล้วบ่เห็นลาบปลาดุกนี่วะ
ลาบปลาดุกอ่ะ
แซ่บบ่ฮะ
โอเค บ่มีเนาะ อันนี้แจ่วพริกอ่อง
แบบจะพยายามจะไปเห็น ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ เมื่อนี้หน่อยกดแชร์ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณก่อนนะเว้ยทุกคน
มะเขืองามเลย กินผักอันนี้หลายๆ นี่ ผักแพว เป็นหวัดนะ
ขายไม่บอกเนาะ ไปกินบ่ เนาะ เป็นหวัดกินผักแพว
ลาบปลาดุก
โอ้ย
มา
ของแถมเนี่ย กินเข้าไป โอ้ย จะบอกภาพ
เริ่มคือว่า
อ่ะ ไปยองเลย
เมื่อคืนนี่หวาน
เบิดข่อย มื้อนี้เบิ่งจบคลิป บ๊ายบาย แซ่บจังซี่ โอ้โห ปิดพับ เอาไปก่อน บ๊ายบาย จะกินหยังก็เย็นเลย โอ้ย
มะเขือมันแซ่บ ต้มมันร้อน เอาเพิ่นไปซอยงานศพบ่
ไปโพธิ์สนางบ่ ไปแล้ว เราเสียตอน 3 โมง
มันเสียตอน 3 โมงบ่
เออ
บ่าย 3
เพิ่นตรงนั้นชนะ โอ้ ทุกที่พอแล้วก็มา
บ่มีหยังนะ
ชนะไปยืมเงินเดี๋ยวมัน ขอยืมได้ ยืมแล้วนะ เดี๋ยวคอยใช้เอง
ยืมเงินไผ
ยืมเงินนำบ่เตือย จะ 600,000 เนี่ย โอ้ย 55 เว้ย คนติดตาม 55
กินผู้เดียวไป ไปละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าว
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ
พอลงแล้วบ่ได้ยาก ต้องตัดต่อตัดแชร์ครับ ลำบากใจ
โอเคพี่น้องเอ้ย ทางนั้นลงแล้ว ทางนี้บ่ทันลง ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ กินบ่เบิดซ้ำเนี่ย หลายแฮงเลยบ่ โอเคครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายครับ ครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย